ยารักษาวัณโรคปอด Isoniazid ยา Isoniazid จะมีลักษณะรูปแบบยาเป็น ยาเม็ดสีขาว ทรงกลม มีรอยบักตรงกลางเม็ดยา วิธีการใช้ยา Isoniazid ควรรับประทานยาขณะท้องว่าง เพื่อให้การดูดซึมยามีประสิทธิภาพ โดยรับประทานครั้งละ 3 เม็ด วันละ 1 ครั้ง ก่อนนอน ต้องรับประทานยาทุกวันอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้จะรู้สึกว่าอาการดีขึ้นหรือไม่มีอาการ ก็ห้ามหยุดยาเอง ฉลากยาเสริมเพื่อป้องกันและเฝ้าระวังอาการไม่พึงประสงค์ของยา Isoniazid ผลข้างเคียงที่อาจพบได้จากยา ขณะใช้ยา Isoniazid อาจทำให้ขาดวิตามิน B6 ซึ่งจะส่งผลให้เกิดอาการเหน็บชาบริเวณปลายมือปลายเท้า หากเกิดอาการเหน็บชาดังกล่าว ให้ปรึกษาแพทย์ แพทย์อาจจะจ่ายวิตามิน B6 เพื่อป้องกันและรักษาอาการดังกล่าว ผลข้างเคียงถัดมาที่อาจพบได้จากยาก็คือ ภาวะตับอักเสบ ซึ่งอาจมีอาการตัวเหลืองหรือตาขาวเป็นสีเหลืองกว่าปกติ อาจมีอาการปวดท้องหรืออ่อนเพลียร่วมด้วย ข้อควรระวังและข้อควรปฏิบัติตัวเมื่อเกิดปัญหาในการใช้ยา ขณะใช้ยาควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสม เพราะอาจจะกระตุ้นให้เกิดภาวะตับอักเสบจากยา Isoniazid ได้มากขึ้น หากขณะใช้ยามีอาการตัวเหลือง ตาเหลือง ปัสสาวะมีสีเข้มหรือสีดำ ปวดท้องรุนแรง คลื่นไส้ อาเจียน การมองเห็นผิดปกติ เช่น ตาพร่ามัวหรือปวดตา ให้รีบปรึกษาแพทย์ในทันที ด้วยความปรารถนาดีจากงานบริบาลเภสัชกรรม โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวี ณ ศรีราชา